ด้วย
ใช่
ใช่
ชอบกิจกรรมไหนบ้าง
โอ้จริงๆก็ชอบทุกกิจกรรมเลยนะ
ผู้หญิง ไม่เราชอบเล่นกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับอยู่แล้ว
ใช่ครับผมรู้สึกแบบเหมือนแบบได้แบบละลายพฤติกรรมกัน
จริง
แต่ว่าพี่พี่เขาพี่พี่ก็เหมือน
ไม่แต่บางคนก็ละลายไปหลายรอบแล้วนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แต่เราก็ดูแบบผมรู้ตัวนิดนึงเนาะเฟิร์ส
แล้วสนุกดีสนุก เออพี่เติ้ลโกงอ่ะ
เอาไม่ได้โกง
ไปดูย้อนดูคลิปนะ
ก็โกงก็แพ้อยู่ดี
แล้วใครชนะคะใครชนะมาก
ผมก็ผมเก่ง
โอเคยอม
แต่ว่าพี่แบ่งคะแนนให้ได้เพราะว่าพี่ต้นเขาทำไมอ่ะ
เพราะพี่เติ้ลคีบได้น้อยอ่ะ
ไม่มันมีสีขาวแค่นั้นไงก็มันมีมากกว่า
มันเหลืออีกหนึ่งลูก
อีกลูกมันตก
ค่ะฝากเซวากับทุกคนหน่อยกันค่ะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์เซวาด้วยนะครับผมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่บอกเลยว่าแบบมีคุณภาพมากๆครับผมผลิตภัณฑ์เขาคือดีทุกตัวครับผมก็ฝากด้วยครับผมใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็อยากให้เปิดใจลองครับ
อืม อืม ใช่
จริงๆเราเถียงกันบ่อยไหม
อะไรฮะ
เราเถียงกันบ่อยไหมเวลาหลังจอให้หลังเถียงเวที
ก็เถียงไปเล่นๆนะครับผมก็เถียงไปเรื่อย
เออพี่
บางทีก็เงียบใส่บ้างเถียงกันบ้าง
เลยอยากรู้ว่าใครชนะ
ถ้าผมแพ้ผมก็จะเงียบ ถ้าผมชนะ
ทำไมแล้วไงมันเสียงดังขึ้นเหรอ
ผมก็จะเถียงเรื่อยๆจนกว่าผมจะชนะครับผม
ซึ่งปกติพี่เติ้ลไม่เคยชนะเลยเหรอ
ก็มีชนะบ้างครับชนะแล้วผมก็หนีเลย
จริง
ทำไมอ่ะ
ชนะแล้วดี
หนียังไงเพราะเขาหนียังไง
เพราะเดี๋ยวผมจะไปแบบตามไปเถียงจนผมชนะ
อ๋อก็คือจะไปดึงเรา
ต้องชนะเราต้องรีบหนีก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวแบบผมลืมไงถ้าผมลืมก็จะกลายเป็น
ใช่
แปลว่าจริงๆเฟิร์สไม่มีทางยอมแพ้
พี่เติ้ลชนะ ไม่ยอมอยู่แล้ว
ไม่เลยเหรอ
ก็ยอมบ้างถ้าแบบเรื่องไหนผมผิดก็ยอม
อะไร
แต่คลิปที่ผ่านมาออกมาหน้าเราดูไม่ยอมพูดคลิปมันหน้าเราดูแบบ
จริงไหม
ก็ผมไม่ผิดไง
เอาเขามีหลักฐานเดี๋ยวก็ไปดูใครผิดหรือเปล่า
อ้าวอะไรผิดอะไรอ่ะ
แต่สรุปผิดสรุปใครผิดคะ
เนี่ยเริ่มไม่ยอมแล้วเนี่ย
พี่เติ้ลอ่ะ
ครับผมเองครับ
แต่น้องผิดยังไงก็นอได้ค่ะ
ได้ครับ
จริงๆเราจะไปต้อง spoil ยอมน้องมาหรือว่า
จริงๆไม่เลยผมไม่ชอบ spoil เลยผมรู้สึกว่าเดี๋ยวติดเป็นนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
เราพร้อมเรื่องคดีแล้ว
ถ้าผมไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น ครับ
เพราะจริงๆเขา spoil เราไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
แมว
แมว
มอเตอร์ไซค์มา
ครับผมเอาไม่ใช่แมวเหรอฮะ เข้าใจ
โอ้โหแมวอะไรร้องดังขนาดนี้นะครับ
ครับผม อ๋อผมก็น่าจะ
นะ
spoil แหละ ก็ไม่หรือไม่
อาจจะไม่
อันนี้ถามเองคุณเอง
คุยกันเองตอนนี้กำลังเถียงเสียงในหัวกันอยู่
คุยกันเอง ครับผม
ส่วนใหญ่ในค่ายใคร spoil เฟิร์ส
มีเหรอ
เยอะแยะ
ก็ไม่มีครับส่วนมากเขาก็ ยึดตามหลักความจริงถ้าผมถูกผมก็ถูกอ่ะพี่ก็เข้าข้างผมแล้วผมถูกก็ถูกแล้ว
เพราะถ้าปกติเฟิร์สไม่ผิดอยู่แล้ว
เอ้าแต่ล่าสุดที่ญี่ปุ่นผมผิดไหมผมถามแค่นี้แหละ
เอาวันนี้ต้องชี้แจงพี่อยากรู้
อ่ะ
ถ้ามันมาญี่ปุ่นได้ยังไงกัน
เอ้า ก็พี่เขาอยู่ข้างผมก็ผม ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วพี่จะมาพูดอ่ะ
พี่ไม่ได้พูดเลยเลย พี่พูด อาจจะนี่ก็ได้
ได้จริง
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยมันควรพูดไหม
เอาเราเหตุผลสู้ดีน้องเขาถามเหตุผล
ผมมีอยู่แล้วเหตุผล ผมพูดไปเรื่อย
เอาไปแล้วนี่ดีนี่ดีดูดิอันนี้แหละคือ
ครับ ไม่งอนไม่งอน
เขาไม่งอนหรอก
จบแล้วจบแล้ว
แต่จริงๆแล้วญี่ปุ่นก็คือเราก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่จริงๆไม่ต้องเคลียร์ใจอะไรมาก
ครับ แหม
<laughs>
แล้วมาทำเป็นของขวัญวันเกิดเป็นตั๋วสวิตอะไรแหมก็ น้องก็ตั๋วสวิตได้ไปแล้ว
แล้วด้วยเตรียมตัวกันได้แล้ว
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ซื้อ
เอาก็บอกแล้วอ่ะ
ก็ใช่แต่ยังไม่ได้ซื้อยังหาคิวไม่ได้เลย
ก็จะ แล้วของขวัญวันเกิดจะมาเอาตั๋วสวิตอีกอะไร
อย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้อย่างอื่นก็ได้
ก็มันก็รับแล้ว
ที่เหมือนก็โตกัน คือเฟิร์สไม่ยอมพลาดสวิตแน่นอน
ไม่ยอมไม่ยอม
ผมก็ไม่ยอม
เอา
เอาก็ถูกแล้วคุณสัญญาเอาไปเขาไม่พลาดกันดีแล้วไง
ผมก็ไป
ไม่แต่ว่าก็มีเตรียมเรื่องทางกับคุณแล้ว
ครับผมจริงถ้ามีเวลาปุ๊บไปเลย จริง
ตอนนี้ได้เคลียร์เลยนะคิว
ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
เรื่องนี้ไม่กลัวเหรอคะเดี๋ยวคดีใหม่มันจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวแบบ
มันสะสมมัน เลื่อนไปเรื่อย
ฮะ ก็นิดนึงแต่ว่า ก็กลัวพี่ออฟด้วยในการเคลียร์คิว
ไม่เราเอางานก่อนไงงาน
เอางานก่อนเพราะว่าจริงๆช่วงนี้มัน
ใช่
แปลว่าสวิตไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหมเฟิร์ส
ก็เป็น
เดี๋ยวมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ว่าง
ใช่
เรารอได้ครับผมยังไงเราก็อยู่ด้วยกันไปอีกนาน
รอไปนานๆบัว
ๆจริงๆ
ใช่
มันมีกำหนดไหมว่ามันจะต้องมีประมาณเมื่อไหร่เดี๋ยวบางทีลืม
นี่ไม่มีเลยครับผมแค่ได้ไปด้วยกันก็พอแล้วครับ
ถ้าเกิดว่ารอนานขนาดนี้พี่ว่าต้องมีสักครึ่งเดือนแล้ว
อะไรนะครึ่งเดือนเลยเหรอ
ถ้ารอนาน
ครึ่งเดือน ครึ่งเดือน
ไม่ทำงาน
อาจจะยัง
ไม่ทำงานเหรอ อันนี้คิดเหมือนกันแล้วคิดเหมือนกันแล้ว
อาจ
อาจจะยังเลย
จะยังอาจจะไม่ถึง
อาจจะยังฮะแต่ครึ่งปีอาจจะไม่ได้
ฮะ ไปนานขนาดนั้นเหรอไม่ทำแล้วงาน
แต่เราจะมีเวลา
กลัวไหมว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นเชียงใหม่เพราะอากาศมันเย็นเหมือนกัน
ก็จริงผมว่าได้นะ ขึ้นดอยเหมือนกัน
อาจจะอยู่ได้
ไปเมืองกาญไงก็ได้แต่
ได้แต่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเมืองกาญเดี๋ยวไปอยู่แล้วใช่เพราะว่าเมืองกาญแบบไม่ไกล เดี๋ยวไปเดี๋ยวว่างวันเดียวก็ไปได้
ก็คือเตรียมพาน้องไปที่ได้
ถ้ามีเวลาไปอยู่แล้ว
ดูพี่นั่นคือปัญหาคือเรื่องเวลาล้วนๆ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเราสองคนก็ยังอยากทำงานอยู่
แต่คือปีหน้าคิวดูแน่นก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วนะ
โอ้ย ไม่เป็นไรครับทำงานก่อนก็ได้
เออ
แล้วปีถัดไปก็ได้ถ้าปีหน้าไม่ได้
แป๊บนึงปีหน้ายังไม่ถึงเลยจะปีถัดไปแล้วเหรอลูก
นั่นหมายถึงถ้าแบบปีหน้าไม่ได้ไงก็รอได้ครับผม
ไม่ได้
ไม่มีความตั้งใจมาถ้าไปแล้วอยากทำอะไร
โอ้
แค่อยากไปดูเลยครับผมไม่แบบมันเหมือนมันเป็น เมืองในฝันที่เราอยากไปตั้งแต่เด็กๆเราเหมือนก็แค่แบบอยากไปดูว่ามันเป็นยังไงอยากไปแบบ ดูว่าแบบเออที่นู่นเขาแบบ เขาเรียกอะไรแบบภูมิอากาศเป็นยังไงแล้วก็อุณหภูมิเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงแล้วก็แบบบ้านเมืองเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาหารเป็นยังไงช็อกโกแลตอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
นี่ขนาดไม่อยากไปแต่ดูเหมือนทำการบ้านมาหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อแม่ครับผมอยากรู้
แสดงว่าก็ทำความฝันให้น้องเพราะว่าน้องแบบน้องจะไปแข่งกับน้อง
ไม่จริงตัวเองก็อยากไปด้วยไม่เคยไปเหมือนกัน
ไปกันกลาง
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปให้ได้เร็วที่สุด รู้สึกว่าแบบธรรมชาติน่าไปดี
แบบเราเห็นแบบในโซเชียลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสวิตมันแบบเมืองเขาสวย
แต่ได้ยินไหมว่าพี่เขาพูดว่าอะไร
พูดว่า
ไปสวิตหรือไปสวีท
<laughs> อันนี้อยู่ไหนก็สวีทได้
ไม่เคยสวีทครับ
อันนี้
พี่ชอบ
ระบบทำงานแล้วนะ
ฮะ
ระบบทำงาน
ปล่อยให้ระบบทำงานไปครับ
อันนี้เฟิร์สเห็น ที่เติ้ลเราได้สัมภาษณ์ครั้งก่อน ที่เขาพูดล้อเล่นกับระบบเราอะ
สัมภาษณ์ว่าอะไรนะอ๋อผมนึกออกละ
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรัก
อ้าวก็เมื่อกี้บอกนึกออกแล้ว
นึกออกเฉยๆนี่จำไม่ได้นี่ถามพี่เขา
ก็พูดมา พี่เติ้ลพูดว่าอะไรอ่ะครับ
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักเรา
อ๋อ
แต่เขาบอกแต่เขาสุดท้ายว่าเขาล้อเล่น
อ่ะถูก
ได้นะได้นะ
ก็ไม่ได้อะไรครับ ผมก็ไม่เคยตกหลุมรักใครอยู่
<laughs>
อ่ะพวกเมื่อวันก่อนพี่พีเขาบอกว่าให้มาถามถึงเอาเรื่อง special เข็มจีรา
ครับ ทำไมถามว่าอะไรนะ
ว่าแบบเฟิร์สจะสามารถ spoil ได้
อ๋ออ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แทนน้ำปิงเอง
เอออ่ะตอบลูก
ไม่คือต้องบอกเลยว่า เฮ้ยฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ อะไรนะ อ๋อพี่อ๊อฟบอกว่าให้ถามพี่อ๊อฟโดยตรงเองดีกว่าครับผมใช่ครับผม
เออ
เอาแต่เขามอบหน้าที่ประชาสัมพันธ์มือกลองให้เรานะ
อ๋ออ๋อพี่อ๊อฟยึดหน้าที่คืนเหรอฮะโอ้ยครับผมไอ้ถามพี่อ๊อฟเองดีกว่าครับผมคุยกับพี่อ๊อฟไหมฮะ นี่ครับผม
อะไรถ้าถามเฟิร์สเฟิร์สอยากตอบว่าอะไร
โอเคตอบได้เลยครับผม
เขามีเบอร์พี่ออฟเหรอ
นี่ง่ายน้อง
ผมไม่รู้ครับ
เอาแต่เมื่อคราวที่แล้วก็บอกว่าจะเป็นแบบแต่งงาน
ผมพูดเหรอ
ใช่ค่ะ เรา
ชื่ออะไรนะ
เป็น เขาหลับตาแล้ว
อันนั้น
อาจจะ ผมไม่ชัวร์
เฟิร์สวันเราต้องไม่ตายใหม่ด้วยเราเป็นคนแบบนี้
ผมว่าคำถามนี้
ไม่ผมตื่นเช้าผมง่วงนิดนึง
ผมว่าน่าจะต้องถามพี่เก่ง พี่เก่งน่าจะเป็นคนตอบได้ดีที่สุด
ก็คือแต่งสองคู่พร้อมกัน
อาจ
ไม่มีครับ ไม่แต่งครับ
เราเป็นนักแสดงนะครับเฟิร์สวัน
ไม่มีใครแต่งครับ
ตอนนี้เราเป็นนักแสดงนะทำไมเราเลิกลากกันลูก
ผมนิ่งมากครับพี่
โอ้
ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ไม่ แต่ตาเราไม่นิ่งนะ อ๋อชอบ
เฟิร์สวัน
อันนี้ต้องถามพี่เอาครับ
ห้องดำมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังดิ เฟิร์สห้องดำมันเป็นยังไง เล่าให้พี่ฟังหน่อย
มันก็ไม่มืดครับ เป็นห้องสว่างเปิดไฟนี่แหละครับผม แล้วก็ในห้องก็จะมีพี่ออฟ
เออ เออ
แล้วก็มีเรา
เออ
มีผู้กระทำความผิด แล้วก็พี่ออฟก็จะนั่งแล้วก็ทำหน้าเครียด
เออ
ที่เขาจะกดโน้ตบุ๊ก
ได้ แล้วก็พี่ออฟก็จะมีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่ แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วย
เออ
ก็แบบ ให้อ่าน
แต่เฟิร์สจริงๆเฟิร์สก็ชินแล้วไงก็สามารถพูดได้แล้วล่ะ
พูดดีกว่า
ไม่เป็นไรเราเข้าไปเรามีเหตุผลให้เขามาเพราะเราเป็นคนมีเหตุผล
เออ
ผมพูดได้เหรอครับ
อาจจะยัง
พี่ออฟว่าไงอะครับ
อ่ะจะได้
ดูเมื่อไหร่ดูเมื่อไหร่
จะได้ดูเมื่อไหร่จะเวิร์กช็อปเมื่อไหร่
อุ้ย ยังไม่รู้เลย
กูถีบไปแล้วชนะ
ครับ
มันจะมี
ยังไม่รู้เลยแต่ว่า
อย่าง
ที่คิดว่าน่าจะแบบมาก่อนน่าจะเป็นคอนเสิร์ต
อ้าวมาก่อน
โอ้แต่งงานเลย
มีคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตมี
รถบ้านยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ
ครับ
อยู่เหรอ
ได้ครับ
ไม่
คอนเสิร์ตก่อนเราพูดถึงคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมว่า
เดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
แต่ร่างแต่วิญญาณไปแล้ว
ใช่เพราะคอนเสิร์ตใกล้แล้วไงครับผม
แปลว่า เอ้าคอนเสิร์ตก่อนจะไปเที่ยวใช่ไหม โอเคโอเค
เอาพี่เติ้ลพูดนะอันเนี้ย
ไม่ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตกันก่อนดีกว่า
เออเขาไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตมาก่อนแล้วค่อยมี special
เอ อ
ฮัลโหลเช็คเช็ค
ก็คือ
เมื่อกี้ไมค์ผมติดไหมอะครับพี่
ไม่มีเขาไม่ได้ติด
ก็คือเดี๋ยวเราต้องซ้อมคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหม
ซ้อมก่อน
ยังไม่ได้ซ้อม
ยังไม่ได้ซ้อม ครับผม
ผมไม่ซ้อมเลยผมหนีซ้อมเลย
อ๋อ
จริงๆขึ้นคู่กันใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีคู่กันด้วย แต่แต่งงานคู่กันในเรื่อง
ไม่แต่งครับ
ให้รอดูคอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่นะ
อาจจะไม่
ไม่บอกครับ
อ่ะรอดูนะคะ
มี
ครับผม
โอเคนะคะทุกคน
อะไรจะฝากถึงพี่ออฟไหม
อ๋อสวัสดีครับพี่ออฟผมไม่ได้พูดอะไรนะวันนี้พี่เติ้ลนะ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ